เรื่อยๆบ้านเร็ว
อันนี้ดูกองเชียร์นะครับ เจ้าหน้าที่
รอบหนึ่งบ้านรอบหนึ่ง
ตอนนี้ครูอยู่ที่ โดมนะครับ โดมสระว่ายน้ำบรรยากาศในการ เตรียมคัดรอดอช่วงวันที่ 15 มิถุนายนนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศนักเรียนที่กำลังตรวจเอกสารหลักฐานนะครับ วันนี้จะใส่ชุดพละนะครับ เพื่อเตรียมพร้อมในการออก กำลังกายนะครับ มีทั้งชายและหญิงนะครับ ผู้หญิงก็น่าจะมีประมาณสัก 20 คนได้นะครับส่วนใหญ่เป็นผู้ชายนะครับ ตอนนี้กำลังตรวจเอกสารหลักฐานนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูภาคสนามกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ซิทอัพนะครับ อันนี้ต้องกี่นาทีกี่ครั้งครับ
ตารางจะอยู่ข้างหลังครับจะเป็น 2 นาที
อ๋อ อยู่นี่
ภายใน2 นาทีผู้ชายจะต้องให้ได้มากกว่า34
โอเค
ถ้าได้34ก็ได้101ครับผู้หญิงก็จะเป็น25
ว้าว34 ครั้งเลยนะ
ครับผมก็คือ ลุกแล้วก็ลงหลังแต่นับหนึ่ง
โอ้โห อันนี้คือ ตารางนะครับ อันนี้หัวหน้าห้อง4/6นะครับ อันนี้เป็นตารางนะครับในการวิดพื้นนะครับ ผู้ชาย 22 ครั้งภายใน 1-2 นาที ได้100 คะแนนเต็มนะครับ อันนี้เป็นตารางคะแนน ครับ ผู้หญิง 15 ครั้งพอนะครับ เรามาดูครับ จะมีอุปกรณ์ในการ ทับหน้าอกนะครับ ตรงนั้นเป็นที่นิ่มๆเห็นไหมครับ เดี๋ยวซูมให้ดู เห็นไหมครับตรงนี้ พร้อมครับ 1 2 3โอ้โห แข็งมาก แข็งมากครับ เดี๋ยวครูจะตามไปเลยนะครับ ตอนนี้ได้ยินเสียงกองเชียร์ไหมครับ
สวัสดีครับคุณตะวัน
ทีมนี้เพิ่งสกอตอะไรนะวิดพื้นกับ ซิทอัพเสร็จนะครับ จะมาวิ่งต่อนะครับ ครับ สองรอบ3 นาที 45ใช่ไหมเขาแจ้งลูก15หรือ45เอาให้มันได้
พร้อมแล้วยกมือ อะไรยกมือ
แถวหน้าอีกหนึ่ง แถวหน้าอีกหนึ่งเดี๋ยวขึ้นมาคนหนึ่งแถวหน้า
โอเคนะครับมือลง
เดี๋ยวขึ้นมา
นะครับครูต่อนกหวีดปิดปิดปิดตัดชุดที่สองเริ่มวิ่งเลยนะครับต่างคนต่างวิ่งนะครับไม่ต้องรอกันครับเกณฑ์เวลาผู้หญิงผู้ชายไม่เหมือนกัน
สองรอบนะลูกสองรอบนะอย่ารอบเดียวนะสองรอบ ไป
อย่าไว้อย่าไว้ค่อยไป
ไปแล้วนะครับ นี่ครูปั่นจักรยานตาม
พยายามวิ่งนะครับอย่าเข้าไปในกลวยนะครับกลวยในสนามนะครับวิ่งริมนอกครับ
อันนี้เอาให้ดูนะครับ
นะบริหารเวลาให้ดีนะครับบริหารเวลาให้ดี
อันนี้มันเล่นเป่ายิงฉุบกันไปด้วยนะครับเนี่ย ทีมนำไปแล้วนะครับทีมนำไปแล้ว
เรื่อยๆบ้านเร็ว
อันนี้ดูกองเชียร์นะครับเจ้าหน้าที่
รอบหนึ่งบ้านรอบหนึ่ง
เอาละครับ
1 นาที 20 วินาที
กองเชียร์ครับกองเชียร์ ตอนนี้1 นาที
1 นาที 30 วินาที1 นาที 30 วินาที นาทีผ่าน3 นาทีผ่าน
15 วิ
เส้นใจเนาะเส้นใจเส้นใจเดียว313 314
ทันพอดีเป๊ะเลย315อันนี้เรามาเชียร์ใครเป็นพิเศษไหมลูก หรือว่าเล็งเลยว่าคนไหนอันนี้พวกเรามาให้กำลังใจหรือมาเล็งอะไรกันอยู่ครับ ชัวร์นะ